ພຸ້ນ ປາຕອງອ້ອຍຕ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍມານອນປ່າພີ່ນ້ອງ ມานอนຖ້າยามมองพี่น้องเอ้ย ຂ້ອຍຊິປີ້ງປາກິນพี่น้อง ກຳລັງຊິປີ້ງປາ ຕอนนี้กะ 7 โมงพี่น้อง ກຽມເຄື່ອງມາ มีผ้าห่มมาผืนหนึ่งกับสาด สาดอันหนึ่งพี่น้อง นี่ใส่มองอยู่ห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิลงไปยามพี่น้อง อุปกรณ์ของข้อยก็สิมีติกน้ำ มีติบข้าวน้อยพี่น้องเอ้ย ติบข้าวน้อย มาเด้อกินปิ้งปลานำข้อยพี่น้อง ข้อยสิปิ้งปลาแซ่บๆ ข้อยยังบ่ทันเอาแจ่วพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวข้อยสั่งเขาเอาแจ่วมาให้ก่อน ลืมถือแจ่วพี่น้องเอ้ย มา ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลา เดี๋ยวข้อยสิปิ้งปลาก่อน เอาตัวใดพี่น้อง ปลาตองมันเป็นตากินบ่ เอาปิ้งเอาปลานางแหละพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ปลานาง เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง เหลืองอ้อยห้อย ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องกินนำกันมื้อนี้ แซ่บแซ่บ อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง เขียดก็หลายหลายได้อยู่นี่ เดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิเลาะจับเขียดก่อนพี่น้องเอ้ย จับเขียดมาปิ้ง เขียดมันหลายพี่น้อง กินแล้วก็สิหาลายนอนได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ย มดมันสิบ่มาจื้อคอข้อยบ่พี่น้อง บ่อนอนก็อยู่นี่ กินก็กินอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันมาข้อยจั่งสิย้ายหนี สิมีมดงามมาบ่ ปลาตัวนี้แหล้วมันสิเน่าก่อนพี่น้องเอ้ย มันตายแล้ว ปลาตอง แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ มดก็มดอีหลีหลอ อันนี้มันอยู่ในไสมด ข้อยย้ายบ่อนนอนพอดีสามบ่อนสี่บ่อนพี่น้อง มันกัดหัวข้อย 4 โมงเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงเช้า เนี่ยพอเทะแล้ว สิมายามมองเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ แจ้งแล้วพี่น้อง 4 โมงเช้า ไปลงยามมองนำกันพี่น้อง ไฟก็มืด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เด้ปลา เหลื่อมตาแบบแผบโทรศัพท์บาดนี้ โอ้ย ลงที่ต่ำๆ มันเหลื่อมตาข้อย นี่ ตัวแรกแหกหมานพี่น้อง มีปลาบ่เนาะ อุ้ย ไม้ก็พอไม้ ปลดเอาปลาก่อน ปลดไม้มันลง ปลดเนี่ย แจกแล้วนี่พี่น้อง ไม้กับปลาอยู่นี่ก่อน บ่ฮู้แล้วไผข่อยมันหมด มีแต่ไม้ คักคือแน่ นี่ ปลาตอง ปลาตองตัวนี้ โอ้ ไฟก็บ่ฮู้บ่เห็นเนาะ ถึงแต่คืนนี้พี่น้องเอ้ย มันอยากเน่า มันอยากเน่าแล้ว มองก็มองขาดเนาะ สร้างนี่ก็ได้ เสียงลิ้นใส่นี่ ตัวหนึ่ง ยังบ่ทันตายเลย เป็นอยู่ เอา ตายแล้วปลาตัวนี้ ปลาหยังพี่น้อง ปลาเคิ่งน้อย ปลาเคิ่งน้อยนี่ ห่อข้าวดีเท่าไหร่ พออีหลีได้มอง อีกเอาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมันสิแจ้งก่อน นี่ ปลาเคิ่งพี่น้อง ปลาเคิ่ง อันนี้เคิ่ง คือกันกับปลากดแหละพี่น้อง เดียวกันกับปลากด ของเนาะ ปลาบ่ มีไม้มีปลา โอ้ มันลงตรงนี้ เอา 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 เกือบมันหลุดไปพี่น้องเอ้ย เกือบมันหลุดไป เหลือน้อยหนึ่ง มันสุดเท่านี้นะ มองตัวนี้ มายามตัวนี้ก่อน ไปก็พอใหม่ เอาปลาค่อก่อนพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ โอ้ย โอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ มันใช่แล้วเนาะ มันหลายตอนโพด มันหยุ่ง มันหยุ่งกันอยู่นี่แหละ ถืกบ่ เอาปลากด ปลากดพี่น้อง โอ้ ไฟกะบ่หุงเลย ปลดจั่งใดดี เข้าคักคัก ยังมีหยังมันปากกะปานนี้ ปลากด ถืกบ่ เอา เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อน ต้นยามตัวนี้ก่อน มันบ่ถืก เดี๋ยวต้องยามให้มัน ไฟกะหมดพอไฟพี่น้องเอ้ย บ่เห็น บ่เห็นแล้วบาดนี้ บ่เห็นเลย ปลาสะกางน้อย บ่ค่อยถืกพี่น้องเอ้ย หมดปลาแล้ว ปลาอีหยัง ปลาตอง นี่ ปลาตองพี่น้อง ปลาตอง ปลาตอง โอ้ ถืกแต่ปลาตองอันนี้ ปลาอย่างอื่นก็บ่มีเลย ยามมาอีกนะ มันเห็นหู ไข่บ่ฮู้ เด้ ปลาสะกางอัน ปลาสะกางเนาะ ปลาหยัง ปลาตอง เริ่มเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย ถืกแต่เมื่อคืน เน่าแล้ว ก็มี มันบ่ค่อยถืก บ่คือกลางเว็น นี่ ปลดเนี่ย ปลดเนี่ย หมดบ่ โอ้ย มาแต่ไสบาดนี้ ไหลมาแต่ไสพี่น้อง ปลาสะกาง ถืกแน่แต่ปักเดียวแล้วพี่น้อง หม่องอื่นมันก็บ่ถืกดอก ไอ้ยะ ปลาตองทั้งนั้น เน่าหมดแล้วแหละ เน่าหมดแล้ว เอ้า โอ้ย ของอีหยังดี นี่ ปลาตอง โอ้ย มีแต่ปลาตอง ปลาอย่างอื่นก็บ่มีเลย ปลาตองน้อย ปลาตองน้อย ปลากดน้อย ปลากดน้อย เหลื่อมตาคักบาด ค่อย ปลาอีหยังเด้ หมานอยู่พี่น้อง ยามบ่ทันแล้ว นี่ ปลาตองพี่น้อง อุ้ย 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 ปลาหยังพี่น้อง บ่อนมันใหญ่แท้ มันบ่แม่นปลาอันนั้นบ่ แม่นปลาขาวบ่ นี่ ปลานาง โอ้ยนะ โอ้ยเนาะ เอาละ เข้าไปท่าได้เด้บาดนี้ นี่ เกี่ยว ปลาปาก ปลาปากนา ดึงอย่างเดียว บ่ได้ยั้งดอกพี่น้องเอ้ย ข่อยยามมอง มองข่อย หมุนหนีหมดแล้ว โอ้ ปลาใหญ่เด้บ่อนเมื่อกี้นี่ อาจสิมีปลาขาวอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เอาแต่หม่องเก่าไปแหละพี่น้อง เบิดปี น้ำขึ้นมายามใด ข่อยก็มาเอายามนั้น พี่น้องเอ้ย บ่หมดจักเทื่อ เอ้ยจ้ะ นี่ ปลาตองนะจ๊ะ ปลาตอง ยังเป็นอยู่ตัวนี้ โอ้ มีแต่ปลาตองล้วนๆ พี่น้องเอ้ย ปลาอย่างอื่นก็บ่ค่อยมี ปลาขะแยงน้อย พู้น ปลาตองอ้อยต้อยพี่น้องเอ้ย ผลงานข่อยเมื่อคืน ปลาเคิงตัวเดียวแหละ สิลาบกินพี่น้อง ป๊าด มีแต่ปลาตองล้วนๆ พี่น้อง นี่ปลาค่อก็ไป เพราะปลาค่อลาบกินแซ่บคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย แกงกินพี่น้อง ปลาตองนี่ มาเอาเด้อพี่น้อง ไปแกง ผู้ใดสิกินแกงปลาตอง เอาไปผัก ผักแล้วก็ไปตำเฮ็ดลูกกลอนพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามตั้งแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ